ISUZU D-MAX ยีราฟแคะของมันต้องมีใส่แม็กจัดทรงมาให้พร้อมรอ จัดไปรอผ่อนอย่างเดียวจะสวยแค่ไหนไปชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้องบิ๊ก SOMYONG CARCENTER อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอาอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เด็ดมาให้พี่ได้ชมกันก็คือเจ้าคันนี้เลยนะครับ คันนี้คือ 4 ประตูยกสูงนะครับ คันนี้ยกสูงนะ ใส่แม็กจะทรงมาให้พร้อมหล่อแบบนี้นะครับ รอผ่อนอย่างเดียวนะครับ ออกรถ0 บาทเลยนะ คันนี้คือ Isuzu D-MAX ครับ Cab 4 Hi-Lander 1.9 ตัว Z DVD นะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปที่สุดแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหา D-Max รุ่นท็อปแบบนี้ สวยๆ แบบนี้ราคาไม่แพงนะครับ ต้องคันนี้เลยนะ วัยรุ่นนะครับ ของมันต้องมีท่อซิ่งด้วย คันนี้เดี๋ยวเบิ้ลให้ดูนะครับ คันนี้เปิดไปเลยราคาแบบโคตรถูก 599,000 บาท จัดไปฟรีดาวน์รอผ่อนอย่างเดียวครับ โอเค มา ด้านหน้านะครับ คันนี้อย่างที่บอกนะ รุ่นท็อปนะครับ คันนี้จะเป็นสีเทาเข้มนะครับ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ นี่มีหลอด LED ตรงนี้กระจังหน้าโครเมียม มีไฟตัดหมอกครบนะครับ คันนี้ป้ายทะเบียน 9568 อุบลราชธานีเฮียเอาคันมาเองบอกเลยว่าสวยครับ ตัวสูงแน่นอนต้องมีโป่งข้างนะไฮไลท์นะครับล้อด้วยนะครับ คันนี้แถมล้อไปเลยล้อแม็กแต่งซิ่งแบบนี้นะครับ สเปคยาง 255 55 ขอบ 18 นะครับ ยางปี 2021 แม็กใหม่ยางใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆ นี่ทีเด็ดเลยนะ คันนี้นะครับ นี่ตัวสูงต้องมีบันไดข้างแบบนี้นะครับ ภายในนะครับ โทน จะคุมโทนไปด้วยโทนสีดำ คอนโซลดำเบาะดำนะครับมา เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปที่สุดแล้วนะครับ ZDVD นะ เอาฟังเสียงก่อนก็ได้มา วัยรุ่นของมันต้องมีเอาเสียงสักหน่อยแล้วกันนะ เอาเลย ของมันต้องมี มา เดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันต่อนะครับคันนี้นะครับพวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ เลขไมล์นะ มา เลขไมล์ 98,000 เท่านั้นเองนะครับ นี่ คันนี้นะครับอย่างที่บอกเป็นจอ DVD นะ จอเป็นแบบ touch screen นะครับ เล่นได้หมดเลยนะ แล้วก็นี่ทีเด็ดตรงนี้นะครับไฮไลท์ มีกล้องมองหลังนะ แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะ หัวเกียร์พวงมาลัยยังไม่ลอกนะครับ ปกตินะครับ สวยนะครับคันนี้ ใครที่กำลังมองหา ทีเด็ดแบบนี้นะครับจัดไปเลยนะ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่กล้องมองหลังมันจะฝังอยู่ตรงนี้ตรงที่จับเปิดประตูเนี่ยครับ แม็กไลเนอร์นะครับนี่ ตีไปสัก 95% แล้วกัน คันนี้ร่องรอยการขนของเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับคันนี้จะเป็นรถแบบว่า ขนคนมากกว่าขนของนะเป็นรถแบบว่าใช้งานครอบครัวนะ4ประตู คันนี้ท่อซิ่งด้วยนะครับสับระเบิด บอกเลยโคตรมันขี่คันนี้ พร้อมแซดอ่ะบอกไว้เลยนะครับ คันนี้นะครับนี่จะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับ Blue Power คันนี้นะครับ150แรงม้านะนี่เปลี่ยนท่อไอ้สเตนเลสตรงนี้ด้วยนะท่อดีนะครับตรงนี้นะ ความเดิมนะนี่คันหน้า แบบนี้นะครับ รูกลมต้องกลมนะ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับนี่อยู่ตรงนี้ เส้นฝากระโปรงเรียบเนียน แผ่นกันความร้อนอยู่ครบหมดมีระบบเบรก ABS ให้อีกด้วยนะครับ ก็สายซิ่งเนี่ยไม่ควรพลาดนะ ทรงนี้คือพร้อมแซดนะครับไม่เอาต้องเอาไปแต่งเพิ่มนะครับแค่ล้อ กับเปลี่ยนท่อพวก remap ต่างๆเนี่ยคือขับสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับคันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับมันแน่นอนขายเพียง 599,000 บาทจัดไปรอผ่อนอย่างเดียวใครที่สนใจโทร 085-023-4653 น้องบิ๊กยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย